ก็ได้อยู่ มันก็ได้อยู่ ถ้าชีวิตเรามีความตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจดู ถ้าเรามีความตั้งจิตตั้งใจในการที่เราสู้ต่อไปได้ สู้ต่อไปได้ไหมเรา สู้ต่อไปคนดู สู้ต่อไป ชีวิตเรามันก็ต้องสู้ต่อไป สู้ต่อไป สู้ต่อไป เพื่อวันข้างหน้าที่มันแสนจะสดใสคนดู สู้ต่อไปเรา สู้ต่อไป สู้ต่อไปอีก สู้ต่อไปอีก เยี่ยมไปเลย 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 มาเลย มาเถอะ มาเถอะ ความพลิ้วไหว ความพลิ้วไหว โนสายน้ำ โนสายน้ำ แอนสายน้ำ โนสายน้ำ แอนสายน้ำ โนสายน้ำ ไม่เรา โนสาย โนสายน้ำ โนสายน้ำ โน โอ้ย ทางเนี่ย ทางเนี่ย นี่แล้วตาดูทางไหมจอน ทางมันก็มีด้านหน้าก็เห็นกระโดดไปด้านหน้าสิ โอ้ จะล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกทำไมเรา เอาดีจอน เอาดีๆจอน นี่ไง ไปเหยียบ สวยงาม อู้ อย่างแรง อย่างแรง อู้ อย่างแรงแรงเกิน เนี่ยก็ได้อยู่ อุ้ย ดูความพลิ้วไหวคนดู ดูความพลิ้วไหวสายน้ำ โอ้ โอ้ พลิ้วไหวเกิน เฮ้ย พลิ้วไหวเกิน เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ เบรก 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 สวย สวย อุ้ย อย่างพลิ้วไหวคนดู ผมบอกแล้วคนดูว่าจอนนั้นจะเปิดอันซิงอันสกราว เอาขึ้น ขึ้นบน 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 ไม่ไปคนละทางแล้วพ่อ คนละทาง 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 คนละจิต คนละใจ คนละจิตไปเล่า เขาเรียกว่าเล่นได้จู่ โอ้ย เก็บแรงไว้ตดเพื่ออะไรจอน โอ้ ผลักขึ้นมาอย่างดีอะคนดู แล้วตัวเองเก็บแรงไว้ตดเนี่ย โอ้ เพื่ออะไรถามจริง ต้องการอะไรจอน ต้องการอะไรจากสังคม ต้องการอะไรจากสังคมเนี่ย พูดเนี่ย พูดด้วยก็พูดด้วย ฮัลโหล พูดแล้วก็พูดด้วย อย่างเงียบจอน อย่างเงียบ อย่างเงียบ ไป ลงไป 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 ลงไปสิ ลงไป ลงไป โอ้ย ไม่ถึงละ GM โอ้ โกงจอนปะเนี่ย โอ้ รอคนดูรอ เอาใหม่คนดูเอาใหม่ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาไป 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 ไป โดด โดด จอนโดด โดด จอนโดดอีก สวย สวย เอ้ย อีก จอนโดด โดด โดด จอนโดด โดด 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 เนี่ยมันก็ได้อยู่ GM มันก็ได้อยู่ คุณจะโกงก็โกงไปเลย ในเมื่อจอนก็ตึงอยู่แล้ว เอ้ย แต่อย่า อย่า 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 ก็บอกว่าอย่า อย่า อย่า เนี่ย ก็ไม่ฟังไงจอน จอนไม่ฟังไง จอนไม่ฟังไง เล่นเกมไม่ฟังไง ไม่ฟัง ไม่ฟัง ไม่ฟังก็ไม่ต้องฟังจอน ไม่ฟังก็ไป ไม่ฟังก็ไป แค่นั้น แค่นั้นเอง มันมีอะไรเลย มันไม่มีอะไร ไม่ฟังก็ไป ไปสู่เส้นทางที่มันยาวไกล เส้นทางที่มันยาวไกล โอ้ย โอ้ย ไปไหนก็ตัน ไปไหนก็ชนหมดนะ GM นะ ถามจริงเถอะ ทำที่พุ่งไว้ทำไปเพื่ออะไร ถามจริง ถ้าพุ่งไปแล้วมันจะตดแล้วมันจะแตกเนี่ย ทำไปเพื่ออะไร GM โอ้ ทำเกมเนี่ย ทำเกมเนี่ย ทำดีๆ ถามจริงเถอะ ทำเสร็จนี่เคยมาเล่นเองไหม ไม่ใช่ว่าทำอย่างเดียว ทำอย่างเดียวแล้วแบบไม่ให้คนอื่นเล่นเนี่ย โอ้ พุ่งไปมั่วซั่วไปหมดเลยอะคนดู โอ้ ทำเกมอะ เนี่ยมันต้องถึงเนี่ย เนี่ยมันต้องถึงแบบนี้เนี่ย ในเมื่อจอนก็ตึงอยู่แล้วไง จอนตึงอยู่แล้วก็ เอ้ย ได้ เฮ้ย ก็ได้เฉยเลย คนดูได้เฉยเลย จอนตึงไง จอนตึงไง มันไม่เกี่ยวหรอก มันไม่เกี่ยวกับเกม มันเกี่ยวกับทีมคนดู มันเกี่ยวที่ว่าจอนจะเอาจริงหรือเปล่า มันเกี่ยวที่ว่าจอน โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ดู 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 คนดู ดู ทางเนี่ยบอกหลายครั้งว่าทำตรงๆ ทำให้มันตรงๆ เลย ทำเหวี่ยง ทำแบบ ทำโค้ง ทำไซด์เพื่ออะไร ถามจริงเถอะ ทางตรงเนี่ยมันก็จะละไปลำบากอยู่แล้ว ทำทางเหวี่ยง ทำทางซ้ายขวาเพื่ออะไร ถามจริงเพื่ออะไร โอ้ รู้อยู่ว่าตัวเองทำแล้วอะ ทางมันก็ไม่ดี ทางมันก็ไม่ balance เนี่ย มันจะไปพุ่งไป มันก็ลงไปสิ ฮัลโหล โอ้ เคยจะได้ดั่งใจเลย GM เนี่ย GM ก็โกงแต่จอนเนี่ยโกงมันแต่จอนเนี่ยใจเย็นก่อน รอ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 ไงก็บอกอยู่ว่ารอนี่ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ลงล่องพอดี ลงล่องซาเกียคุณดูล่องซาเกียไงเราล่องซาเกียล่องซาเกียไงล่องซาเกียไหมเราสวยงามเนี่ยมันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่เฮ้ยทำไมอยู่ไม่ถึงเลยจอนโอ้ เกมแล้วไม่ตดตลอดเลยอะจอนนี่ไงไปจอนไปเอาดีจอน เอาดีจอนสวย
แอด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 
สวยแอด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 อะไรคนดูแอดแอดจะพึ่งแอดแอดไป เฮ้ย โอ้ ไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกสวยขึ้นไปอีกอย่าอย่าอย่าพุ่งมาพุ่งมาตรงนี้ตรงนี้ไป สวยสวยใจเย็นก่อนติดไป ไปสวยก็ได้อยู่ฮัลโหลก็ได้อยู่ก็ได้อยู่คนดูก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ความแรงคุณดูความแรงอู้อย่างแรงคุณดูอย่างแรงเข็มไม่พุ่งคุณดูเข็มเฮ้ยทาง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 เฮ้ยทางไม่รอเราทางไม่รอไม่ต้องไม่ต้องรอครับไม่ได้แคร์อยู่แล้วไม่ได้แคร์อยู่ไม่ได้แคร์อยู่แล้วไงไม่ได้แคร์เอาทางทางอย่าเพิ่งทิ้งจอนเนี่ยเขาเรียกว่ากะไออยู่เมื่อกี้คือแบบเอาไอ้คือแบบล้อแบบเหยียบนิดเดียวก็มาได้นะคุณดูเพราะว่าความตึงที่มันอยู่ในจิตใจอยู่แล้ว ความตึงที่มันอยู่ใจอยู่แล้วคุณดูความตึงที่มันอยู่ในจิตใจจิตใจจะไม่ไม่ไม่ยังไงก็เบรกได้อยู่ก็เบรกได้อยู่เราต้องมีสติคุณดูเราต้องมีสติคุณดูเราต้องมีสติสัมปชัญญะอย่างครบถ้วนอย่างครบถ้วน เพราะมันจะมีอย่างถี่ถ้วนอย่างถี่ถ้วนไงเราอย่างถี่ถ้วนเพราะความตึงมันก็จะอยู่นี่แหละคุณดูความตึงอยู่นี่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 คุณดูสวยสวยพี่สวย let's go let's go right now ใจเย็นก่อนใจเย็นตาลมตาลมตาลมไว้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 ก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่นี่ดูสเต็ปก่อนดูสเต็ปก่อนเนี่ยขนาดทางมินิเดียวก็ยังไปได้นะคุณดูนะดูความตึงไว้ซะก่อนดูความตึงไว้ซะก่อนคนดูจะไม่เห็นความตึงเดี๋ยวคนดูไม่เห็นความตึงคนดูไม่เห็นความตึงเฮ้ยเฮ้ยได้ไงอะได้ไงก็รอดมาได้คุณดูความตึงที่มันอยู่ในจิตใจความตึงที่มันอยู่ในจิตใจเนี่ยจิตใจไม่เล่าจิตใจอันตึงจีมันนี่จ่าตึงจ่ามันนี่จีเฮ้ยเจ้าโอ้โหเฮ้ย โอ้ยทำไมโดดไม่ถึงนะจอนความตึงจีมันนี่จากก็ยังอยู่ในชีวิตของเราเลย ทำไมโดดข้ามไปไม่ได้เมื่อกี้ โอ้บอกเลยให้กินข้าวมาด้วยตอนมาเล่นเกมเนี่ยแล้วมันก็ไม่มีเรี่ยวมีแรงอะจอน โอ้ ชีวิตกำลังแบบมีความเพลิดเพลินในจิตใจเลย โดดนี่ก็ไม่ถึงนะจอนนะบอกหลายครั้งแล้วทิ้งไปเถอะจักรยานนะเอามือเกาะเอานะมือโยนทิ้งไปเลยเดี๋ยวซื้อให้ใหม่จักรยานนะโอ้ ไป ก็ไปต่อไปไปต่อไปจอนไปต่อไปจอนไปต่อไปไปต่อไปจอนอย่าสิ้นหวังตราบใดแล้วเรามีความหวัง เราก็อย่าสิ้นหวัง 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 เราก็อย่าสิ้นหวังจอนเนี่ยก็บอกอยู่ว่าอย่าสิ้นหวังอย่าสิ้นหวังเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอ้ยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนี่ยไม่ต้องเดี๋ยวแล้วไม่ต้องเดี๋ยวละไม่ต้องเดี๋ยวแล้วไม่แคร์ไม่ได้แคร์โอ้โหแคร์บ้างนะชีวิตอะแคร์บ้างนะแคร์มันเหมือนกับแป้งเด็กแคร์จอน โอ้ไปดีๆเอาดีจอนเอาดีๆจอนอย่าโยนเกมอย่าโยนเกมอุ้ยได้เฉยเลยคุณดูแล้วมันเบียผิวจัดผิวจัดเฮ้ยแล้วผิวเกินแล้วผิวเกินเฮ้ยเฮ้ยแล้วมี moonwalk เนี่ยคุณดูบอกแล้วคุณดูว่าเอาจริงรอบนี้เอาจริงคุณดูรอบนี้เอาจริงไม่มีความโม้แน่นอนคุณดูใครบอกว่าจอนโม้ที่จอนก็ไม่เคยโม้ใจเย็นก่อนจอนใจเย็นก่อนจอนแล้วไม่เห็นเลยด้านหน้าเนี่ยมันมีสีแดงเขาให้เหยียบนะจอนโอ้แต่เอาจริงๆแล้วถ้าไฟแดงก็น่าจะผ่าไฟแดงไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยเลยไม่ใช่ไฟเขียวนะฮัลโหลไม่ใช่ไฟเขียวนะใจเย็นก่อนมันจะผ่าไฟแดงมันจะโดนปรับโดนปรับร้อยล้านเท่าร้อยล้านเท่าอู้อย่างแรงอย่างแรงวิ่อย่าหยุดนะทำไมหยุดนะกำลังจะแรงเลยเมื่อกี้ เครื่องกำลังแรงเลยอะคุณดูหยุดนะหยุดนะอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดจอนเพราะจอนตึงอยู่แล้วจอนตึงอยู่แล้วอย่าหยุดจอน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 ก็บอกนี่ว่าอย่าหยุดก็บอกไงว่าอย่าหยุดไงอย่าหยุดความตึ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 งก็บอกอยู่ก็บอกอยู่ว่าอย่าหยุดความตึงอย่าหยุดความตึงเนี่ยก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไหมเราได้อยู่ไหมเราได้อยู่ไหมเราเนี่ยความพิวไหวแอนสายน้ำโนสายน้ำโนสายน้ำเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเฮ้ยที่มีหมื่นตารางกิโลเมตรจุ่มลงไปพอดีเลยนะฮัลโหล
ดีวัยรุ่น
โอ้ สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับผม ที่มีตั้งเยอะแยะไปจุ่มลงพอดีเลยนะเนี่ย จะรั่วเลยจะรั่วไปเรานี่ไงก็ได้อยู่โอ้โหเฮ้ยพุ่งไปมันคนละทิศคนละทางเนี่ยได้เอาตาดูไม่จอเอาตาดูไม่ทางเนี่ยบอกหลายครั้งว่าเล่นเกมเอาตาดูโอ้โหเฮ้ยนี่หนักกว่าเดิมอีกลงร่องเลยนะฮัลโหล โอ้ไม่ได้ไปแล้วเขาวนเวียนอย่างนี้เราสองคนเราสองคนเนี่ยก็ได้อยู่สวัสดีครับวัยรุ่นวัยรุ่นวัยโจวัยจีไม่นี่จ่าสวัสดีครับผมสวัสดีนี่ความผิวคนดูดูความผิวคนดูดูความผิวไม่มีเบรกไม่มีเบรกโอ้ยไม่ต้องมีเบรกนะชีวิตเนี่ยเบรกบ้างในชีวิตเนี่ยรถบ้านไหนซื้อมาเขาไม่มีเบรกละจอน
สวัสดีวัยรุ่น
โอ้บอกแล้วครั้งเราซื้อรถมาเอาเบรกมาด้วย
สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับผม
สวัสดีวัยรุ่น
ไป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 นี่ก็ไปก็ได้อยู่ไปไหนเราไปไหนเราไปไหนก็ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้แต่รู้อยู่ว่าได้ไปเนี่ยรู้อยู่ว่าได้ไปเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้ไงแต่รู้อยู่ได้ไปแน่นอนได้ไปแน่นอนไปไหนเราไปไหนเราไปไหนเราไปไหนไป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 ก็จะไปชนะไงไปจ้ะสวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับผมสวัสดีวัยรุ่นไปโจโอ้ยจีมานี่จ้าสวัสดีเฮ้ยอย่างแรงอย่างแรงเฮ้ยไม่ถึงกับเจี๊ยบ
สวัสดีวัยรุ่น
เฮ้ย มันหลายรอบแล้วพุ่งไปแล้วไม่ถึงเนี่ยเพื่ออะไรทำมาเพื่ออะไรถามจริงจะทำมาเพื่ออะไร ทางเนี่ย โอ้ กวนประสาทเหรออย่านะโอ้โหเอ้ยอย่าไปทันได้ทำอะไรเลยตอนจะไม่ทันหายเหม็นเลยแตกเลยเนี่ย แตกแล้ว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 แตกไปไหนแตกไปไหนฮัลโหล you know understand you know เนี่ย you know อุ้ยได้โอ้โหเอ้ยทำทางไว้เนี่ยเท่าไม้จิ้มฟันเนี่ยมันจะไปได้ไงฮัลโหลเอาทำทางดี